Sound card รุ่นกลางๆนะครับ สามารถอัดเสียง sound effect ใหม่ๆ ลงไปได้ด้วย ลูกบิดใหญ่ด้านซ้ายตัวนี้นะครับ เป็นระดับเสียงหูฟังมอนิเตอร์ครับ ลองกดเสียง sound effect ดูครับ ถ้าไม่ได้ยินให้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นเสียงแหลม เสียงกลาง เสียงเบสของไมโครโฟนครับ ตรงนี้เป็นระดับความดังของไมโครโฟนนะครับ ผมปรับไว้ระดับที่ 70 ครับ ทดสอบ 1 2 ลูกบิดใหญ่ด้านขวานะครับ เพิ่มเสียง Echo ครับ เสียง Reverb ทดสอบ 1 2 3 4 fader ตัวนี้เป็นระดับเสียงที่ออกไปในการถ่ายทอดสดนะครับ เพิ่มไว้สูงสุดเลยครับ ตรงนี้เป็นระดับเสียงเพลงที่เปิดเข้ามานะครับ จากสาย 3.5 มิลหรือว่าจะเป็นจากบลูทูธก็ได้ครับ เชื่อมต่อบลูทูธเข้ามาในอุปกรณ์ที่ชื่อว่า C100 นะครับ ก็คือ sound card ตัวนี้ครับ เพิ่มเสียงเพลงนะครับ
곳곳마다 옥색의 푸른 바다
โหมดลดเสียงเพลงเวลาพูดครับ
넓게 펼쳐
ทดสอบโหมดลดเสียงเพลงเวลาพูด
아, 마음
โหมดตัดเสียงร้องออกจากเพลงนะครับ ฝั่งผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงนักร้องครับ แต่ว่าฝั่งเราจะได้ยินเป็นปกติครับ ลองกดดูครับ ฝั่งผมนะครับ ฝั่งหูฟังของผมยังได้ยินเสียงนักร้องอยู่ครับ ปุ่มนี้เป็นโหมดเสียงไมโครโฟนแบบปกติครับ โหมดไมโครโฟนแบบคาราโอเกะครับ ทดสอบ 1 2 3 เพิ่ม reverb เพิ่ม Echo ขึ้นมาได้ครับ โหมดคาราโอเกะ2ครับ ตรงนี้เป็นปุ่มตัดเสียงรบกวนนะครับ ผมเปิดไว้อยู่ครับ โหมด MC ครับ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ โหมดโทนเสียงนะครับ จะมีให้กดตั้งแต่ A จนถึง G นะครับ กดวนไปเรื่อยๆครับ
โหมดเปลี่ยนเสียงครับ ถ้าเราอยู่โหมดเสียงผู้ชาย จะมีไฟกระพริบอยู่ตรงรูปผู้ชายตรงนี้ครับ
โหมดผู้หญิง สวัสดีค่ะ
โหมดเสียง monster
โหมดเสียงเด็กนะครับ
โหมด robot โหมดหุ่นยนต์
กดปุ่มนี้นะครับ เสียงก็จะกลับมาปกติครับ ปุ่มมิกเซอร์นะครับ เป็นปุ่ม internal play นะครับ กดปิดไว้ครับ ไม่ให้กระพริบครับ ปุ่มจ่ายไฟ 48 โวลต์นะครับ กดให้กระพริบไว้ครับสำหรับไมโครโฟนที่ให้มาในชุดนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ วิธีใช้ก็คือกดค้างไว้ครับ 3 ปุ่มนี้ควบคุมการเล่นเพลงทางบลูทูธครับ Sound Effect ที่เพิ่มได้เอง 3 เสียงนะครับ ผมเพิ่มไว้แล้ว 2 เสียง วิธีการเพิ่มเสียง Sound Effect นะครับ กดค้างลงไปประมาณ 2 วินาทีจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น หลังจากนั้นจะเป็นการอัดเสียงครับ จะเป็นเสียงไมโครโฟน หรือว่าจะเป็นเสียงเพลง หรือว่าจะเป็นเสียง Sound Effect ก็ได้ครับ จังหวะนั้นให้เรากดเข้ามาครับ กดค้างลงไปนะครับ 2 วิจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น จากนั้นก็พูดไปนะครับ หรือกดเสียง Sound Effect เข้ามานะครับ แล้วเราก็ยกมือขึ้น ไปฟังกันครับ 2 วิจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น จากนั้นก็พูดไปนะครับ หรือกดเสียง Sound Effect เข้า กดสั่งซื้อได้เลยครับ
If you're happy, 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 clap your hands.
Papà l'americano.